สวัสดีครับทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ขอบคุณนะครับ ปอผ่าตัดศัลยกรรมนะครับ ทั้งหมดเลย หมดหน้านี่เลย สวัสดีครับ รอ ปกโหนกคิ้ว โหนกคิ้วมันสูงเหมือนผู้ชายมันเป็นของผู้ชายนั่นแหละ แล้วก็ตัดกราม แล้วก็ทำเอาฟิลเลอร์ที่หน้าผากออก แล้วก็ทำ hairline ก็คือลดขนาดหน้าผากลง ลดขนาดหน้าผากลงอ่ะทุกคนให้มัน ไม่กว้างมาก พอทำศัลยกรรมครับทำศัลยกรรมมาใหม่ นะครับทำเปลี่ยนโหงวเฮ้งเฉยๆหรอกทุกคน เปลี่ยนให้มันดีขึ้นเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัดกรามด้วย นะครับของปอเนี่ยกรามมันจะแหลม ก็เลยตัดกรามด้วย นะครับเดี๋ยวประมาณอันเนี้ยพอคุยได้ปกตินะ แล้วก็ มือก็เอาเข้าไปได้นะทุกคนมืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้าไปได้ ทำอะไรมาบ้าง <laughs> ทำอะไรมาบ้างพอตัดกราม แล้วก็ ลดขนาดหน้าผากอันเนี้ยจะเป็นลดขนาดหน้าผากเห็นไหม นะครับตาตอนแรกเดี๋ยวปอห้ามให้ดู2 วันเอง 2-3 วัน เนี่ยทุกคน ผ่าตัดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวปอให้ดูด้านหลัง ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ได้สูงมาก <laughs> อันนี้มันจะใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะอันเนี้ยเห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับ ปอต้องเอาฟิลเตอร์ออกอ่ะ หน้าผากปอจะกว้าง หน้าผากปอจะกว้างมากๆแล้วก็ ตรงเนี้ย มัน จะลึก เหมือนผู้ชายอันนี้ก็เป็น ตัดกราม อันนี้นะ นี่ อันนี้ด้านนี้ปอก็เอาหน้าผากที่ฟิลเลอร์ออกด้วย ฟิลเลอร์ที่มันเป็นหน้าผากนะครับ ออกด้วยเห็นไหม ลึกมาก ตอนนี้ปอยังไม่เห็นโครงหน้าของปอเลย ใช้ระยะเวลารักษาประมาณ2 อาทิตย์ก็หายแล้วครับ งวดนี้ขอให้ปังๆนะคะทำบ้าง ทำบ้างราคาไม่สูงนะทุกคนราคาไม่สูง เจ็บแห้งบอมือแรก ก็ไม่เจ็บนะครับวันนี้ก็ไม่เจ็บ หายไป เดี๋ยวปออาจจะกลับมาไลฟ์สดแล้วนะครับปออาจจะกลับมาไลฟ์สดแล้ว เจ็บไหมไม่ค่อยเจ็บนะครับมันเป็นตึงๆมากกว่าเพื่อนปอบอกว่าเพื่อนคนที่มันไปเฝ้าปอเขาบอกว่าทำไมปอถึงคุยได้อะครับทำไมปอถึงพูดได้อะไรอย่างเงี้ย ของเพื่อนของปอของปอจะคุยไม่ได้เพื่อนปอจะคุยไม่ได้เลย พักผ่อนปออันนี้ปอเพิ่งตื่นครับตื่นแล้วก็ มาหาอะไรทาน ก็เลยอยากมาทักทายพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อย นะครับเหมือน ปาก อ๋อทำปากมาเปล่าปากเนี้ยปอทำมาตั้งแต่6 ปีที่แล้วแล้วครับ ปากปอทำมาตั้งแต่6 ปีที่แล้วแล้วครับ6 ปี7 ปี รอบเนี้ยอาจจะรอบเนี้ยปอว่ามันจะเปลี่ยนเยอะหน่อย อ๋อหน้าตาดีอยู่แล้วขอบคุณมากๆครับ หายไวๆนะคะ ขอบคุณนะปอก็มาทักทายพูดคุยกลัวทุกคนเป็นห่วงปอนะครับ มีคนเป็นห่วงเยอะเลยนะครับ ก็ มาทักทายให้ทุกคนได้เห็นหน้าค่าตาเดี๋ยวจะว่าหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หายไวๆนะคะคิดถึงค่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับ อะไรนะน้องปออย่าเพิ่งกินเส้นตำบักหุ่งอ๋อไม่กินครับไม่กินไม่กิน นะครับ เดี๋ยว ให้ทุกคนไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้หน่อยนะ บอกเลขก่อน บอกเลขก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับปอไปทำยกหน้าเลย แล้วก็ หมอก็ยกคิ้วขึ้นไปให้ด้วยนะครับหมอก็ยกคิ้วขึ้นมาให้ด้วย ขอบคุณเด้อ พี่น้องไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้ในเด้อวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ เอาแบตอันนี้ก็หมด วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ22แล้ว ลอตเตอรี่ก็มาแล้วเหรอมั้ง อันนี้รัฐบาลนะทุกคน พักผ่อนเยอะๆนะคะเป็นห่วงนะคะขอบคุณมากครับ อย่าพูดเยอะนะคะเป็นห่วงน้องปอกินน้ำทับทิมนะจ๊ะ อ๋อขอบคุณมากๆเด้อ นี่นะครับทุกคนไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้ในเด้อทุกคนซื้อไว้เลยนะครับซื้อไว้ ไผมีอันนั้นซื้อไว้เลยเด้อซื้อบนล่างนะกลับด้วยเอ้ยเน้นบน อันนี้เน้นบนนะอันนี้เน้นบน นะครับพอปล่อยตัวแรกเลย นะครับอันนี้เน้นบนนะ เน้นบนเลยนะครับเน้นบนเลย ได้เลยอ๋อเลขลับปอให้ตั้งแต่วันไหนแล้วอะครับทุกคนวันก่อนปอจะไปผ่าตัดแล้ว ซื้อแล้วค่ะ5052ใช่ไหม ซื้อไว้เลยนะทุกคนซื้อไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อซื้อไว้เลย พอหายแล้วคงสวยมากขอบคุณนะครับ ซื้อไว้เลยเด้อทุกคนนะครับซื้อตัวนี้ไว้เลย ขอบคุณมากๆไปซื้อเลยนะพรุ่งนี้ก็ไปซื้อได้เลย นะครับไปแล้วนะปอจะไปหา ทานข้าวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ นะครับเดี๋ยวปอไปพักผ่อนก่อนขอให้ทุกคน ลูกปอเป็นอะไร เหรอคะลูกปอทำศัลยกรรมครับทำศัลยกรรม